ขอเสนอ Shark ที่ แปด ล้านบาทแลกกับหุ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าตามแผนที่ได้เงินจาก
ใช่
Shark ไปแล้วจะเพิ่มกี่ตัน
คือตอนนี้ยังไม่ได้ขายกาแฟเลยครับ
อ่า
ถ้าอยู่ในตลาดมันต้องโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีเลยนะฮะ
ทำไมถึงอยากจะขายในเซเว่นนะครับ
มันเป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขายในเซเว่นเราอาจจะไม่ทำธุรกิจนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แคร์และพีจากบริษัทคุริโตะฟู้ดจำกัดค่ะ ถ้าพูดว่ามีกาแฟอร่อยอร่อยอยากให้ shark ลองทาน shark ทุกท่านจะรู้สึกยังไงคะ แคร์คิดว่าหนึ่งใน shark จะต้องอยากลองทานกาแฟของเราค่ะ เพราะกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่คนไทยชื่นชอบ มีมูลค่าตลาดกว่า หกหมื่น ล้านบาทต่อปี สังเกตว่าถ้าวันไหนบาริสต้าชงกาแฟไม่อร่อยวันนั้นอาจจะเป็นวันที่เสียอารมณ์ได้เลยทีเดียวค่ะ เราแบรนด์นิชินะคะนำเสนอ product ที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่ติดกาแฟและอยากบริโภคกาแฟที่หอมอร่อย รสชาติคงที่และสะดวกค่ะ เรานำเสนอเป็นกาแฟพร้อมดื่ม สกัดด้วยวิธี cold drip ที่จะวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อค่ะ ลูกค้าเป้าหมายของเราคือ คนในวัยทำงานที่ใช้ชีวิตเร่งรีบและบริโภคกาแฟเป็นประจำอยู่แล้ว โดยที่เรานำเสนอเป็นกาแฟไทยอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีทั้งกาแฟดำค่ะ กาแฟนมและกาแฟ plant-based ค่ะ ซึ่งเรามีโรงงานผลิตของเราเอง ดังนั้นกระบวนการ cold drip ทั้งหมดอะค่ะ จะทำในโรงงานของเราเองค่ะ
ภายในปีนี้นะครับเราดีลกับทางห้างไว้แล้วว่าอีกสองตัวเราจะได้ออกเป็นกาแฟครับและในปีหน้าอีกสี่ตัวครับแถมยังไม่พอปัจจุบันเรามีลูกค้า โอ อี เอ็ม อยู่แล้วแล้วก็ที่ดีลไว้ในปีนี้มีอีก หกถึงแปด ตัวครับ และเราตั้งเป้าว่าภายในปีหน้าหรือปีถัดๆไปเราจะเริ่มขยายไปในตลาด traditional trade แล้วก็เตรียมตัวเพื่อการส่งออกครับ โดยยอดขายผลิตภัณฑ์ปัจจุบันนะครับเป็นชานมไข่มุกมีสามรสชาติครับปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เราเริ่มขายใน Modern Trade ครับมียอดขายอยู่ที่ประมาณหกล้านบาทครับปีนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากได้ยอดขายที่ยี่สิบล้านณปัจจุบันเราใกล้ถึงเป้าหมายยี่สิบล้านแล้วครับรวมทั้งกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือคิดเป็นประมาณสี่ล้านบาทครับ โดยทางผมครับตั้งใจว่าเราอยากจะเข้า ไอ พี โอ ในตลาดเซ็ตในปีสองห้าเจ็ดหนึ่งที่ Market Cap หนึ่งพัน ล้านบาทครับ วันนี้ผมขอเสนอ Shark ที่แปดล้านบาทแลกกับหุ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ทั้งสองท่านเป็นหุ้นส่วนกันเหรอครับ
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋อเป็นพี่น้องกันเลย
มีหุ้นส่วนสามคนค่ะ คือนี่แล้วก็คนที่เสิร์ฟกาแฟค่ะ เป็นสามีค่ะ
แกดื่มได้เลยใน Modern Trade ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วที่มาที่ไปของแปดล้านบาท แปดเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากอะไร
อ่าก็คือจริงๆประเมิน valuation ถ้าปีนี้ถ้าที่สี่ล้านบาทก็ พี อี ที่ประมาณยี่สิบเท่าครับแต่ว่าปีหน้าครับเราดีลกับทาง Modern Trade ไว้แล้วว่าปลายปีนี้เราจะได้ออกกาแฟอีกสองรส รวมทั้งปีหน้าเราจะมีตัวที่จะได้ออกอีกสี่รสมีทั้งชาและกาแฟครับแล้วก็ลูกค้า โอ อี เอ็ม ที่ดีลไว้แต่มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่กาแฟครับเป็นผลิตภัณฑ์อื่นที่เราสามารถทำได้
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่สาม
ปีที่
กาแฟเอามาจากไหนกาแฟนะเอามา
กาแฟของไทยจากเชียงรายค่ะ
เชียงรายที่เดียวใช่ไหม
อืมดีมาก
ใช่ค่ะ
เราต้องการเงินแปดล้านไปทำอะไรนะ
คือจริงๆ คือต้องการ แปด ล้านไปแบ่งเป็น สามล้านห้าไว้สำหรับขยาย cap ขยายกำลังการผลิต แล้วก็เพิ่มเรียกว่ามาตรฐานสากลมากขึ้นในการผลิตอาหาร พวก เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกล้านห้าสำหรับซื้อ raw mat ตัวใหม่ที่เป็นพวกเมล็ดกาแฟ
กาแฟ
เดือนละกี่ตันตอนเนี้ย
กำลังการผลิตที่คำนวณไว้ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตันครับ ซึ่งดีลกับโรงคั่วแล้ว
หนึ่งถึงสองตัน ถ้าตามแผนที่ได้เงินจาก
ใช่
Shark ไปแล้วจะเพิ่มกี่ตัน
คือตอนนี้ยังไม่ได้ขายกาแฟเลยครับ
อ่า
อ้าว
คือแค่เตรียมตัวไว้ คือจริงๆ ถ้าโรงงานมันขยายได้เยอะกว่านั้นและเร็วกว่านั้น ผมก็พร้อมที่จะไปทั่วประเทศ คือตอนนี้เราขายให้ modern trade เป็นหลัก แล้ว modern trade ที่ขายหลักก็คือเซเว่น
เซเว่น
ก็คืออยู่ในกรุงเทพและปริครับ
ปริมณฑล
ทุกอย่างก็ดีแล้วทำไมถึงอยากขายหุ้นออกมานะ
เรามองว่าเราอยากเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ ตอนนี้เราทำได้ใน capacity ของเรา แต่ว่าถ้าเรามีเงินเราก็จะสามารถขยายได้ได้เร็วขึ้นรวดเร็วขึ้น
อะไรคือที่มาที่ไปที่ทำให้คุณคิดว่าอยากจะทำกาแฟ การแข่งขันสูงมากเลยนะ
จริงๆเรามองเทรนด์ค่ะ เรารู้ว่าธุรกิจชานมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ healthy คนไม่ได้นิยมบริโภคมากขนาดนั้น แล้วเรามองว่าวัยทำงานใครๆก็ดื่มกาแฟค่ะ แล้วการบริโภคกาแฟเนี่ยมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่จำเป็นทางใจของเขา เขาบริโภควันหนึ่ง หนึ่งถึงสอง แก้ว ซึ่งเราได้ทำ survey พวกนี้มาแล้วพบว่าเออจริงๆเขาบริโภคค่อนข้างเยอะค่ะ มันทำให้เหมือนอัตราการซื้อซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเยอะ
อันนี้เรามั่นใจไหมเราจะได้เข้าที่เซเว่นอีก
จริงๆเราคุยกับเซเว่นแล้วค่ะ เหลือแค่ Official ค่ะว่าได้
ทำไมถึงอยากจะขายในเซเว่นนะครับ
มันเป็นเป้าหมายของเราอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขายในเซเว่นเราอาจจะไม่ทำธุรกิจนี้ค่ะ
ระวังนิดนึงว่ากำลังการผลิตตอนนี้ถ้าดูจาก cap มันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วถ้าสมมุติว่าเราไปขายในเซเว่นอีเลฟเว่นว่ามันเกิดขายดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาสั่งออเดอร์ไปแล้วถ้าเราทำไม่ทันเราโดนค่าปรับ
ที่เราจะไปขยายกำลังการผลิตด้วยด้วยจะเงินของ Shark หรือเงินของเราเราคิดว่า cap มันจะขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งได้หนึ่งถึงสองเท่าอยู่แล้วครับ
เต็มที่ได้เดือนละกี่ขวดได้ที่ว่าแม็กซิมัมโรงงานคุณเนี่ย
ที่ผลิตถึงสี่ทุ่มอยู่ที่ประมาณเกือบสามแสนขวดครับ
อันนี้ขายแก้วเท่าไหร่นะ
สามแปด
สามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปด
แต่ร้านกาแฟนี่ก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะ
คือ valuation ที่คิดไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ แปด ล้านเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้เนี่ยต่อเมื่อถ้าเราขายไปแล้วสักสองเดือนแล้วยอดมัน สามพัน แก้วจริงๆเนี่ยมันก็น่าสนใจ
แต่นี้คือ valuation ณ ปัจจุบันคือปีนี้สิ้นปี
ก็คือยังไม่รวมกาแฟ
ยังไม่รวมเลยครับ
นี่คุณคิด พี อี กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้ที่พี่ที่ยี่สิบครับ
ยี่สิบแต่ยี่สิบมันถ้าอยู่ในตลาดมันต้องโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยนะฮะ
ปีหน้ายังไงถ้าสมมติเราได้ขายกาแฟอ่ะเรายังไงเราโตกว่ากว่านี้อยู่อยู่แล้วครับ
มันเป็นการว่าถ้าเกิดเราได้ขายกาแฟไงครับ คุณกำลังไปตี
สามพัน
valuation ยี่สิบ เท่าล่วงหน้าถ้าเกิดเราได้ขายกาแฟแต่ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเกิดครับ valuation ยี่สิบเท่าปัจจุบันครับ
แต่คุณสามารถที่จะโตได้โดยไม่มีกาแฟเฉพาะอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมฮะ
ได้ครับ โอ อี เอ็ม มีมี โอ อี เอ็มที่ดีล
ตัวนี้ตัวนี้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีแน่นอน
ตัวนี้
หมายถึงรวมทั้งบริษัท
รวมทั้ง
รวมทั้ง
ค่ะ
บริษัท
บริษัท
มีงาน โอ อี เอ็ม
โอ อี เอ็ม นี่เป็นลูกค้ากี่เจ้าอะครับ
ตอนนี้มีหนึ่งเจ้าค่ะแล้วกำลังดีลอีกสองเจ้าค่ะ
สองเจ้าครับ
อ๋อแปลว่าถ้าหลุดไปก็หายไปหมดเลยไหมตอนนี้ ด้วยความเสี่ยงเนาะผมคิดว่าตอนนี้เรามีเรื่อง โอ อี เอ็ม ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นความเสี่ยงว่ามีอยู่หนึ่งเจ้าซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าหาได้แหละครับแต่ด้วยความที่เครื่องจักรเรามีจำกัดด้วยแล้วก็ต้องขยายใช่ไหมครับแล้วก็ตัวตลาดของเก่าที่ทำอยู่ก็ดูเหมือนไม่แน่ใจว่าจะโตต่อหรือเปล่าด้วยความเสี่ยงหนึ่งสองสามที่ว่ามาเนี่ย ถ้าอยากได้ที่ปรึกษาหรืออะไรก็เสนอ offer นี้นะครับ นะครับผมว่าจะว่าคิด valuation มาแล้วอย่างดีครับก็อยากจะ offer ที่แปดล้านบาทแต่ก็จะขอเป็นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือจริงๆก็สนใจนะครับ เคยลงทุนอะไรอย่างนี้มาเมื่อแปดปีที่แล้ว ลงไปด้วย feeling ล้วนๆนะครับแล้วก็ trust บนบุคลากรอันนี้ก็มีความ trust ในบุคลากรเพราะว่าคุณโดน shark กัดขนาดนี้คุณไม่มีแสดงอารมณ์เลยอ่ะเสนอแบบนี้ว่าแปดล้านเนี่ยพี่ขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในที่นี้ ถ้าคุณขายกาแฟในเซเว่นได้อ่ะพี่จะลดลงมาให้สิบห้า